คนไทยจะต้องถ่ายทุกวัน ซึ่งอันนี้มันถูกไหมครับ
ถ้าเรามี mindset ว่าฉันจะต้องถ่ายทุกวันในเวลา8โมงเช้าจะต้องออกมายาวประมาณนี้เอาละทุกมาละใช่ไหมคนไข้พวกนี้มาเยอะมากเลยผมเจอตลอดเวลาเลยแล้วผมไม่ได้บอกไงใช่ไหม
อ่า เออจริงจริง อ่าอ่า อ่าฮะ
คุณต้องการเพิ่มอีกกี่นิ้ว <laughs> จุลินทรีย์ที่ดีเนี่ยมัน 99.9% ไอ้เลวเนี่ยนะมีน้อยมากตอนนี้อาจจะมีเขากำลังสัมภาษณ์จุลินทรีย์กันอยู่2คนบอกว่าเราจะทำยังไงให้มนุษย์เนี่ยร่างกายมันแข็งแรง
อ้าว เออ อ่าฮะอ่าฮะ
เราจะได้อยู่ได้เพราะเราเป็นคอนโดของเขาอะไม่มีเราเขาก็ตาย
อ่า อ่า
ไม่มีเขาเราตายนะ มนุษย์เราเนี่ยช่วงชีวิตเนี่ยตั้งแต่เกิดจนวันเสียชีวิตเนี่ยมันแบ่งเป็น 4 stage
ครับตอนนี้เราใช้เทคโนโลยีถอดรหัสพันธุกรรมไปถึงตัวจุลินทรีย์เลย จริงๆแล้ว DNA มันเป็นเทคโนโลยีที่เจาะลึกละเอียดได้หมดแม้กระทั่งเชื้อโรคหรือว่าจุลินทรีย์ทำให้เรารู้ว่าจุลินทรีย์มันมีทั้งดีและไม่ดีอย่างนี้เหรอหรือยังไง
ครับ ครับ ถูกต้อง
การทำวิตามินที่มันเหมาะกับแต่ละคน
ใช่
แต่คราวนี้ก็จะเป็นการผลิตจุลินทรีย์ที่ดีที่เหมาะกับตัวผมนี่เหรอ
สรุปได้ยอดเยี่ยม
และนี่คือ Earthtalk Talk to the Earth นะครับ เราเจอกันแบบนี้เป็นประจำทุกวันพุธนะครับ ยังไงก็ตามฝากกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์นะครับ คุยเล่ารายละเอียดกันมาได้เลยนะครับ ว่าอยากจะให้เชิญใครมาเป็นคนร่วมคุย และวันนี้ครับ คนร่วมคุยของเราสัปดาห์นี้บอกเลยครับว่าห้ามพลาด เพราะทุกคนต้องฟังกับเรื่องของโปรไบโอติกครับ ปัจจุบันมีโปรไบโอติกตามท้องตลาดเยอะมาก ทุกคนต้องกินไหม และโปรไบโอติกมันช่วยกับเรื่องของจุลินทรีย์อย่างไร รู้หรือเปล่าว่าจุลินทรีย์ในโลกใบนี้ มันมีจุลินทรีย์สายพันธุ์ที่ดีกว่า 90% แต่ทำยังไงให้ 90% กว่าๆนั้นอยู่ในร่างกายของเรา ไม่ได้ช่วยแค่เรื่องของระบบขับถ่าย ระบบการย่อยเท่านั้น ช่วยหัวใจ ช่วยของภูมิคุ้มกัน ช่วยเรื่องของสมอง และทำยังไงให้ระบบภูมิคุ้มกันดีจากจุลินทรีย์ ไปหาคำตอบพร้อมกันกับคนร่วมคุยวันนี้ครับ วันนี้ Earth Talk ครับจะมาคุยกับอาจารย์หมอพิชัยครับซึ่งจะมาไขข้อข้องใจเลยว่าต้องกินจริงหรือเปล่าโปรไบโอติกทำไมแบบตอนนี้ทุกคนบอกมันต้องกินมันต้องกินตามท้องตลาดเยอะมากและที่สำคัญโปรไบโอติกหรือว่าจุลินทรีย์ไม่ได้ส่งผลแค่ระบบขับถ่ายนั่นเองนะครับหาคำตอบจากอาจารย์หมอพิชัยสวัสดีครับผมเปิดหัวแบบนี้ถูกใช่ไหม
สวัสดีครับครับ ถูกต้องเลยครับ
แล้วทำไมในสมัยก่อนนู้นคนถึงไม่ค่อยพูดถึงกับคำนี้โปรไบโอติกพรีไบโอติกต่างๆนานา
คือในลำไส้เราเนี่ยนะฮะจุลินทรีย์พวกนี้ที่คุณเอิร์ธว่าเนี่ยมันมีหลายสิบชนิด
ครับ อือหือ
เพราะฉะนั้นเราจะไปรู้ได้ว่าชนิดไหนมีกี่ตัวลำบากมากเราจะเอาอุจจาระมาเพาะก็ไม่ได้เพราะบางตัวมันออกมามันแย่งกันขึ้นบางตัวก็ไม่ขึ้นไม่ได้แปลว่าไม่มี
อ๋อ
เข้าใจไหมเพราะฉะนั้นเราต้องตรวจเทคโนโลยีที่เรียกว่า PCR คือตรวจ
ครับ
DNA ของมัน
อือหือ
เพราะฉะนั้นอันนี้เทคโนโลยีที่จะตรวจ DNA อย่างรวดเร็วให้ได้คำตอบเนี่ยมันไม่ถึง20 ปี
ชาวบ้านร้านตลาดเนี่ยจะเข้าใจคำว่า DNA อ๋อตรวจว่าเธอเป็นลูกฉันเป็นเรื่องของคนแต่จริงๆแล้ว DNA มันเป็นเทคโนโลยีที่เจาะลึกละเอียดได้หมดแม้กระทั่งเชื้อโรคหรือว่าจุลินทรีย์ถูกไหม
ครับ ถูกต้องครับ DNA ก็คือเป็นโค้ดเป็นสายยาวพันกันไปพันมาเล็กๆอยู่ในเซลล์ทุกเซลล์ของเรา
ครับ
DNA เหล่านี้เนี่ยมันเป็นโค้ดมันจะส่ง เป็นโปรตีนออกมาโปรตีนตัวหนึ่งไปบอกว่าตาจะสีฟ้าหรือสีน้ำตาล
อ่า
อีกตัวหนึ่งบอกสูงหรือต่ำคำสั่งเหล่านี้เนี่ยโค้ดมันอยู่ที่ DNA มันพ่อแม่เราเป็นไงมันก็ให้โค้ดเราเราออกมาก็จะค่อนข้างเหมือนคุณพ่อคุณแม่ของเรา
อืม อือหือ อ๋อเพราะฉะนั้นจริงๆคือเราเริ่มเข้าใจกับการถอดรหัสพันธุกรรมของมนุษย์แต่ตอนนี้เราใช้เทคโนโลยีถอดรหัสพันธุกรรมไปถึงตัวจุลินทรีย์เลยทำให้เรารู้ว่าจุลินทรีย์มันมีทั้งดีและไม่ดีอย่างนี้เหรอ
เข้าใจไหมฮะ ครับ
หรือยังไง
ถูกต้องจุลินทรีย์จริงๆมันคือสัตว์เซลล์เดียวนะมีเพียงหนึ่งเซลล์
ครับ
อาจจะเป็นแบคทีเรียเชื้อราโปรโตซัวหรืออาจจะเป็นไวรัสแค่นั้นเอง
ครับ ซึ่งจริงๆพูดถึงคำว่าจุลินทรีย์ตั้งแต่เด็กอะทุกคนจะเข้าใจว่ามันไม่ดีใช่อ่า
เป็นเชื้อโรคเหมือนเชื้อโรค จริงๆแล้วเนี่ยจุลินทรีย์ที่ดีเนี่ยมัน 99.9% ไอ้เลวเนี่ยนะมีน้อยมาก
อ้าว อ่าฮะ
โอ้ถ้ามันมีอหิวามีโรคบิดมีอะไรตั้งเยอะแยะเต็มไปหมดมนุษย์มันอยู่ไม่ได้หรอกมีคนพูดเสมอว่าไอ้เซลล์ของจุลินทรีย์ทั้งหมดในร่างกายเราเนี่ยมีมากกว่าเซลล์ของเราเป็น10 เท่า ตอนนี้ถ้าเราพูดถึงรหัสพันธุกรรมของมัน ที่มันจะมีหน้าที่ทำโน่นทำนี่ส่งสารอะไรออกมาเนี่ย
ครับ
เป็นร้อยเท่าถ้าพูดอย่างปรัชญานะในโลกของจุลินทรีย์นะตอนนี้อาจจะมีเขากำลังสัมภาษณ์จุลินทรีย์กันอยู่2คนบอกว่าเราจะทำยังไงให้มนุษย์เนี่ยร่างกายมันแข็งแรง
เออ อ่าฮะอ่าฮะ
เราจะได้อยู่ได้เพราะเราเป็นคอนโดของเขาอะไม่มีเราเขาก็ตาย
อ่า อ่า
ไม่มีเขาเราตายนะ
อ่า
เพราะฉะนั้นมันเป็นโคด้วยกันมนุษย์เราตอนนี้มันกึ่งคนกึ่งจุลินทรีย์แล้วถ้าจะพูดแบบ philosophy อะนะ
แล้วทีนี้จุลินทรีย์มีประโยชน์ยังไงกับร่างกายโดยส่วนมากตั้งแต่เด็กเราจะเข้าใจว่าจุลินทรีย์ช่วยเรื่องของระบบย่อยเราจะเข้าใจแค่นั้นจริงมันมีประโยชน์มากกว่านั้นถูกไหม
ใช่ครับมีประโยชน์มากกว่านั้นเยอะเลย ประการแรกสุดเขาอยู่ในลำไส้ใหญ่เราใช่ไหมเนี่ยนี่เป็นรูทวารนะฮะขึ้นมานี่ก็เป็นลำไส้ใหญ่
อือหือ ครับ อือหือ
ส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะอยู่ประมาณช่วงนี้
อ่า
มันก็จะมีตรงนี้ปะปลายแต่มากที่สุด
หลักๆลำไส้ใหญ่
อะไรอยู่ตรงนี้ช่วยเรื่องระบบขับถ่ายอะไรต่ออะไรนะฮะอันนี้มันเป็นส่วนเดียวแต่หน้าที่ที่สองที่สำคัญก็คือเรื่องของ
อ่าฮะ
immune คือภูมิคุ้มกัน
ภูมิต้านทานภูมิคุ้มกัน
คือในเลือดเราเนี่ยมันก็มีเม็ดเลือดอยู่3ประเภทนะวิ่งกันไปวิ่งกันมาเม็ดเลือดแดงก็รับออกซิเจนสีแดงเกล็ดเลือดก็ทำให้เวลาเราโกนหนวดบาดนิดๆหน่อยๆมันไปหยุด
ครับ ครับ อือหือ เลยจะได้หยุดอ่า
อันที่3ก็คือเม็ดเลือดขาว
ครับ
เม็ดเลือดขาวนี่คือกองทัพประมาณ10กว่าชนิดสมมติเชื้อโควิดเข้ามา
ครับ
เชื้อโควิดมันเข้ามาปั๊บเนี่ยนะไอ้เม็ดเลือดขาวบอกเอ๊ะมีอะไรมาไม่ดีกองสอบแนนไปก่อนมาถึงมันบอกไอ้นี่มันเป็นผู้ร้าย
อ่า
มันแอบถ่ายรูปผู้ร้ายติดอยู่บนผิวเซลล์
อือหือ
รีบกลับไปที่กองบัญชาการกองบัญชาการอยู่ที่ไหนอยู่ในต่อมน้ำเหลืองของเรา
อ่า ครับ
และก็สำคัญที่สุด70 กว่าเปอร์เซ็นต์มันอยู่ที่ผนังลำไส้ตรงนี้ ทำไมต้องมาอยู่ตรงนี้รู้ไหมเพราะว่าเรากินอะไรก็ไม่รู้อ่ะมันเข้ามาตรงนี้หมด
อ๋อ อ่า นะ อ่าอ่า
แล้วมันห่างจากร่างที่จะเจาะเข้ามาในร่างกายแค่เซลล์ชั้นเดียวอ่ะ เพราะฉะนั้นมัน sensitive มากบริเวณนี้เพราะไม่ว่าเราจะกินเชื้อโรคกินสารพิษมันเข้ามาหมด
อ๋อ อืม พื้นที่เปราะบาง
เพราะที่เปราะบางมันก็มีเซลล์ชนิดหนึ่งชื่อว่า T cell
อ่า
T cell เนี่ยก็เป็นเลือดขาวชนิดหนึ่ง
ครับ
มันเป็นเสนาธิการ
อือหือ
มันบอกโอเคศัตรูหน้าตาอย่างนี้นะฉันจะต้องทำยังไงส่งสัญญาณเนี่ยบอกว่าโอเคฉันรู้แล้วศัตรูหน้าตานี้ฉันสั่งให้ตัวหนึ่งเรียกว่า B cell
ครับ
B cell มีหน้าที่ผลิตแอนติบอดีบอกคุณผลิตแอนติบอดีสำหรับเชื้อตัวนี้
อ๋อ อือหือ
นี่หน้าตาแบบนี้ใครหน้าตาแบบนี้เข้ามา
เออ
ยิงใส่มันเลยจัดการซะเลย
จัดการซะเลย
แล้วมันยังบอกว่าเอาละถ้ามันเกิดมันเข้ามาแล้วจัดการไม่หมดมันบุกเข้ามาในเซลล์เราแล้วทำไง
อ๋อ อือหือ
มันบอก T cell หาในหมู่เลย
อือหือ
ระเบิดให้หมดเลยทั้งเซลล์
กองกำลังสำรองละ
ก็สองหลอกเพราะว่าถ้ามันบุกเข้ามาในเมืองแล้วนี่มันไม่รู้ทำไงระเบิดเมืองเลย คือบอกเซลล์นั้นไม่ใช่เซลล์ทั้งหมดเห็นไหมมันลึกซึ้งฉลาดมาก
อ๋อ อ่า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  โอ้สุดยอดมากเนาะ
นี่ ตอนนี้เดี๋ยวก่อนแล้วมันสั่งกันไปสั่งมาด้วยอะไรด้วยวาจาเลยหรือด้วยไลน์เหรอ
<laughs>
มันสั่งด้วยสารเคมีซึ่งเราเรียกว่าไซโตไคน์
อ่าฮะ
มันหลั่งอันนี้ออกมาตัวนั้นเข้าใจ
ตอนที่อาจารย์เรียนหมออะ
ครับ
แล้วได้องค์ความรู้แบบเนี้ยรู้สึกยังไงกับร่างกายเราอะนี่ขนาดผมไม่ได้เรียนหมอนะผมแค่ฟังแค่นี้ยังแบบว่าเฮ้ยนี่คือสิ่งมหัศจรรย์ของโลกมากเลยเนาะ
ครับ ครับไม่มีอะไรมาสัจใจกว่านี้ละแล้วมันทำให้เรารู้สึก humble คือรู้จักถ่อมตัวแล้วถือว่าเราไม่ได้ใหญ่ยิ่งหรอกเพราะพวกนี้มันใหญ่ยิ่งกว่าเราเยอะ
อ่าอ่าอ่า อ่าอ่าอ่า ใช่
เราเป็นนักวิทยาศาสตร์เราไม่ได้รู้หมดหรอกอย่าคิดว่าเราเก่งที่สุด
อือหือ
เพราะว่าธรรมชาติลึกกว่าเราเยอะอย่าไปอธิบายอะไรง่ายๆมันไม่ง่ายหรอกแค่ระบบภูมิคุ้มกันนี่
อืม เออ เออ ใช่
ใช่ไหม
สร้างเป็นหนังได้เลยนะจริงๆแล้วมันนั่นนะครับผมนะครับอ่านี่ข้อสอง
ใช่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 ครับ ข้อ 3 metabolism รู้ไหมว่าเขาบอกเดี๋ยวนี้เขาชอบพูดคำว่า
ครับ
metabolic health ร่างกายเราเหมือนรถยนต์มีเชื้อเพลิง
มัน เชื้อเพลิง
เพราะฉะนั้นถ้าเชื้อเพลิงดี เครื่องยนต์ก็วิ่งดี
อือหือ
สะอาดเหมือนอาหาร
อือหือ ครับ
ถ้าคุณกินอาหารธรรมชาตินะ คุณก็ต้องดีถ้าคุณกินสารเคมี processed food เต็มไปด้วยสารเคมี
อ่า
น้ำมันมันไม่ดีแล้วเครื่องยนต์คุณก็อยู่ได้ไม่นาน
อ่า อ่า
นะดังนั้นเครื่องยนต์ที่ดีพอได้น้ำมันที่ดีปั๊บมันก็มีกำลังวิ่งเร็ว
อ่า
นะแล้วก็ทนทาน
อ่า
อยู่ได้เป็นแสนไมล์ 200,000 ไมล์
อันนี้สำคัญอันนี้สำคัญอ่า
แต่ที่สำคัญกว่านั้นต้องไม่ปล่อยควันพิษ ควันพิษนี่มันเป็น
อ๋อ
by-product ที่แย่มากถ้าคุณกินของไม่ดีเข้ามาย่อยเสร็จโอเคพอมีพลัง แต่ควันพิษมันทำลายร่างกายคุณ ยกตัวอย่างคุณ
อ่าบ้านปัจจุบันจะเรียกอะไรอนุมูลอิสระอย่างเงี้ย
ถูกต้องเลยอันนี้แหละสำคัญกระบวนการได้อาหารผิดเป็นพลังงาน
อ่า
ร่างกายเราต้องมีพลังงานเหมือนโทรศัพท์คุณถ้าโลแบตเมื่อไหร่มันก็คือหยุดหมด
ครับ อือฮึ อ่า
หน่วยของพลังงานในร่างกายเรียกว่า ATP ร่างกายจะพยายามเอาไม่ว่าจะเป็นอาหารอะไรออกมา
ครับ
บรรทัดสุดท้ายก็คือผิด ATP ตุนเอาไว้ แบตชาร์จแบตไว้แล้ว ATP จะไปทำทุกอย่าง
อืม ครับ
ข้อที่
90
4 สมอง
อ่า
ที่บอกว่าสมองที่ 2จุลินทรีย์เหล่านี้เวลามันเข้ามาในร่างกายแล้วเนี่ยเราต้องมีอาหารให้เขา
ครับ อือหือ
อาหารก็คือไฟเบอร์ไฟเบอร์คืออะไรที่บอกว่าไฟเบอร์เนี่ย จากผักจากอะไรทำให้ช่วยขับถ่าย
ครับ อือหือ
ไฟเบอร์จริงๆ ถ้าเราเอามาวิเคราะห์ทาง biochem เนี่ยมันก็จะเป็นกลูโคสเรียงเป็นตับยาวเหยียดเลยไฟเบอร์เหล่านี้เนี่ยมาถึงจุลินทรีย์
ครับ ครับ
จุลินทรีย์มันเป็นอาหารของมันมันย่อยได้ เราย่อยไม่ได้ by-product อันหนึ่งออกมา ก็คือพวกกรดไขมัน chain สั้นๆเขาเรียก short chain fatty acid
ครับ อ่าฮะ
ตัวนี้เรามีประโยชน์มาก มันจะหล่อลื่นให้ผนังตรงนี้แข็งแรง
อือหือ
แข็งแรงไม่มีของสกปรกวิ่งเข้าไป Expressway มันคือ 2 ทาง ทางหนึ่งก็คือเข้าไปในกระแสเลือดเลยเข้าใจมันดูดซึมเข้าในกระแสเลือด
ครับ
กระแสเลือดมันก็ไปสมองอยู่แล้วขึ้นไปทำให้สมองเราทำงานดีก็แล้วกัน
พูดเลยอ่า อือหือ
อีกอันหนึ่งก็คือมันเข้าไปทาง nerve ทางเส้นประสาท
อือหือ
มันจะมีเส้นประสาทเส้นหนึ่งเขาเรียกว่ายาวมาก เรียกว่า vagus nerve สร้างตรงนะ expressway นี้จากสมองไปถึงหัวใจไปถึงปอดไปถึงผนังลำไส้ตรงนี้ด้วย เพราะฉะนั้น short chain fatty acid มันก็
อ๋อ
travel รวมทั้งอาจจะมีแบคทีเรียบางไอจุลินทรีย์บางตัว
อือหือ
travel ตามไอ express นี้ขึ้นไปที่สมอง เพราะฉะนั้นมันถึง
อืม
connect กันไง เป็นสมองที่
อือหือ
2 เพราะมันเชื่อมต่อด้วย vagus nerve ตัวนี้กับเลือด แล้วก็ส่งสินค้าก็คือ short chain fatty acid พวกนี้มันจะไป
นี่คือคำตอบเลยเนอะที่เขาพูดกันว่าระบบลำไส้
ครับ
ระบบขับถ่าย
ครับ
ถ้าสมดุลดีมันคือสมองที่สองของร่างกาย
ใช่ใช่ใช่ถูกต้องเลย ที่แน่ๆก็คือเรื่องของการนอนหลับจะดีขึ้น อันที่สองก็คือเรื่องของ สุขภาพจิต
โรคซึมเศร้าเดี๋ยวนี้เขาชูบกัน
ไบโพล่าอะไรเยอะแยะไปหมด มันก็จะดีขึ้นนะฮะที่สำคัญอีกอันหนึ่งมันไปที่สมองเนี่ยมันเป็น regulate thermostat เรื่องความหิวความอิ่ม สมมติให้คุณเอิร์ธเนี่ยกินช็อกโกแลตเปิดกล่องช็อกโกแลตแล้วโอ้โห
ครับ
ดีไปหมด หยิบชิ้นยอดเยี่ยม
อ่า
เอาชิ้นไหนอีกอะชิ้นที่สองยอดเยี่ยมแต่ชิ้นที่สามไม่ค่อยยอดเยี่ยมแล้วไม่ว่ามันจะเป็นรสอะไร
อ่าฮะ
พอชิ้นที่10นะผมให้คุณเอิร์ธคุณเอิร์ธบอก
ไม่วะอัน
ไม่ค่อยอยากละ
อ่าอ่าอ่า
เพราะเทอร์โมสแตทมาพอแล้ว
อ๋อ
ไม่งั้นเราก็กินไปทั้งกล่องแล้วก็แย่ใช่ไหม
อ๋อมันเป็นระบบที่อธิบายทางวิชาการมันไม่ใช่การแค่ยับยั้งชั่งใจเนอะ
ครับ ครับมันมีสารพวกเลปตินพวกอะไรพวกนี้มันจะบอกอย่ากินเยอะไป มันจะพอของมันเอง ร่างกายเรามาอัศจรรย์
อ๋อ
ถ้าเราอย่าไปยุ่งกับมันมันทำของมันอยู่แล้ว
เออจริง อ่าแค่ดูแลเขาให้ดี
นะครับ แค่ดูแลเขาให้ดี
และทีนี้การดูแลให้ดีและเราก็จะต้องกินโปรไบโอติกที่เขาพูดกันโดยแล้วเดี๋ยวนี้มันก็มีเยอะมาก
ครับ ครับ
เราจะเริ่มจากตรงไหนดีอ่ะต้องกินหรือไม่ต้องกินหรือต้องกินแค่ไหน
เอาอย่างนี้ดีกว่า ไม่ว่าคุณจะมีโปรไบโอติกหรืออะไรนะมาจุลินทรีย์ที่ดีแค่ไหนถ้าร่างกายคุณไม่ดีมันอยู่ไม่ได้
ครับ
ยกตัวอย่างคุณกินเหล้าสูบบุหรี่ไม่นอน
อือหือ
ใช่ไหมอ้วนไม่ออกกำลังมันอยู่ไม่ได้นะเพราะเราเป็นคอนโดของเขาอะ
หน่วย อ่าอ่าอ่า
ถ้าคอนโดมันน้ำก็ไม่เดินไฟก็ลิฟต์ก็ไม่ work มันอยู่ไม่ได้นะมันก็ตายแล้วพวกนี้ตายเร็วมากเพราะเขาเป็นสัตว์เซลล์เดียวเพราะอันดับหนึ่งก็คือว่าก่อนที่คุณจะพูดว่าเราจะกินตัวไหนคุณต้องทำให้ร่างกายดีก่อนถ้าร่างกายไม่ดีคุณกินเข้าไปเนี่ยมันคงลำบากเพราะฉะนั้นสรุปก็คือว่าถ้าเป็นคนไข้ที่แข็งแรงอย่างเงี้ย
อือหือ อือหือ อ๋อ ครับ
ถามว่าต้องกินไหมไปซื้อมากินไหมอาจจะไม่จำเป็นต้องพูดตรงๆฟิตทุกอย่างแล้วกินเพื่ออะไรจะวัดอะไรดีขึ้นอีกในเมื่อคุณดีที่สุดแล้วเข้าใจไหมฮะ
อือหือ อือหือ ครับ
จะมาอันนี้อาจจะไม่จำเป็นอาจจะไปกินของหมักดองนิดหน่อยนัตโตะนิดหน่อยกิมจินิดหน่อยนานๆทีกินไฟเบอร์ให้พอแค่นั้นก็พอแล้วแต่ถ้าคุณมีปัญหาเช่นคุณท้องผูก คุณภูมิแพ้
อือหือ นอนไม่ค่อยหลับ
คัน ไม่นอนไม่ค่อยหลับไอ้สี่ระบบที่เราพูดอ่ะอ้วนเอาอ้วนเอา
อ่า อ่า อ่าอ่า อ่าฮะ
อย่างเงี้ย
หรือแบบพยายามลดทุกอย่างแล้วเอ๊ะทำไมน้ำหนักมันไม่ลงสักที
พูด ถูกต้องถูกต้องคุณต้องการความช่วยเหลือจากตรงนี้แล้วจากไอ้ตรงนี้แล้ว
โยเกิร์ตนัตโตะอย่างเงี้ยผักดองกิมจิมันก็ถือว่าอยู่ในอาหารปกติทั่วไปที่เราพอกินได้อยู่แล้ว
ครับ
แต่ถ้าสมมุติว่าเราอยากจะเสริมเพิ่มเติมคนทั่วไปจริงๆมันควรจะเสริมเพิ่มเติมไหมเพราะเราก็อยากได้แข็งแรงขึ้นกว่าเดิม หรือ maintain ให้มันดีไปตลอดรอดฝั่งเนี่ย
ครับกินแบบทั่วๆไปอย่างที่เมื่อกี้บอกกินให้มันสบายขึ้นแข็งแรงขึ้นฉันก็แข็งแรงอยู่แล้วฉันไม่มีปัญหาแต่ถ้ามีปัญหาจริงๆแล้วเนี่ยปัจจุบันถ้าพูดกันตรงๆนะคุณต้องตรวจไมโครไบโอมคุณต้องตรวจไอ้ตรงนี้
ครับ อ๋อ
ว่าคุณตัวไหนตัวไหนเราซื้อมันก็อาจจะมี6 strain หรือ8 strain นะ แต่จริงๆมันมี10 20 30 strain อยู่ในนี้เราจะไปรู้ตัวไหนแล้วมันเหมาะกับเราอ๋อไอ้พวกที่ปวดหัวเรื้อรังหรืออะไรเงี้ยนะนอนไม่หลับเนี่ยมักจะมีเชื้อตัวนี้หรือขาดตัวเชื้อตัวนี้
ครับ อ่าขาดไอ้ตัวนี้นะ
มันต้องมีข้อมูลตรงนี้ก่อนถ้าเราจะเจาะลึกในการรักษาแต่ละโรคมีตัวไหนที่เราจะซ่อมแซมแล้ว
อืม
อาการโรคของคุณดีขึ้น
ตัวไหนมีอยู่แล้วอันไม่ต้อง
personalized
อ่า
medicine แหละเพราะฉะนั้นเราต้องมี local data
อ่า
อังกฤษเขามี British gut
ครับ
American gut
แล้วตอนนี้เรากำลังมี Thailand กัดแล้ว
ไทย gut
แล้วเวลาจะไปตรวจการผลิตจุลินทรีย์เฉพาะกับตัวเราอะ
ครับ ครับ
มันแพงไหม
อาจจะ 2,000 3,000 ไม่รู้มันแล้วแต่อันนี้ผมไม่รู้
เอาเข้าจริงมันก็ไม่ได้สูงมากเนาะ
อีกหน่อยมันจะลดไปเรื่อยๆ
อือหือ
แต่ยังไงก็ตามคุณจะปรึกษาแพทย์ของท่านก่อนมันจะได้ไม่ใช่ไปซี้ซั้วตัวแล้วมันข้อมูลอะไรก็ไม่รู้มันอาจจะไม่เข้ากับมีประโยชน์สำหรับคุณก็ได้
อืม ครับผมนะครับ
ให้แพทย์เป็นคนแนะนำจะดีกว่า
อันนี้ถามความเห็นของอาจารย์หมอเลย แล้ววิธีการแบบนี้การตรวจจุลินทรีย์ในลำไส้ถือเป็นรูปแบบหนึ่งของการรักษาในโลกยุคปัจจุบันไหม
คือจริงๆแล้วนะถ้าเราเปิดตำราแพทย์ textbook ตอนนี้มันยังไม่ได้พูดตรงนี้
อือหือ
มันยังไม่ได้เป็น mainstream
อ่าอ่า
ของการรักษาแต่อีกหน่อยมันก็ต้องเป็น
แต่มองว่าจริงๆนะปัจจุบันเนี่ยเป็นแนวทางในการป้องกันมากกว่า
ชีวิตเราไม่ยาวพอที่จะไปรอจนอันนั้นมา
อือหือ
เราทำก่อนดีกว่าถ้าเห็นว่ามันไม่มีอันตราย
อ่า
แล้วมัน make sense แล้วมันมีข้อมูลทางวิทยาศาสตร์เคย
เขาตรวจกันยังไงครับอาจารย์หมอ
ง่ายมากเลยเขาไม่คิดอ่ะใส่ปูบนโถส้วมอ่ะที่เราจะไปถ่ายแล้วก็ ถ่ายมันก็จะติดตรงนั้นนิดเดียวนิดเดียวเองไม่
ตรวจอีกพูดง่ายๆคือตรวจอุจจาระเรานั่นแหละ
นิดเดียว โรจาระนิดเดียวส่งเข้าไปใน sample แล้วส่งไปให้แลบเขาแลบเขาก็จะรายการว่าของคุณเนี่ย มีจุลินทรีย์ตัวไหนบ้างตัวดีน้อยมาก
อืม
ใช่ไหมเราก็ต้องเสริมตัวดีไอ้พวกนี้มันก็แข่งกันอยู่นะคือตัวดีเยอะก็ไอ้ตัวร้ายมันก็ต้องลดอ่ะมันแย่งกันอยู่แล้วอ่ะนะฮะ
อ่า เพราะฉะนั้นก็คือถ้าสมมติว่า เราขาดตัวดี
ครับ
เราก็จะต้อง
เสริมตัวดีนั้น
ด้วยการไม่ได้กินคราวนี้ทั่วไปก็จะต้องมีการผลิตแบบเฉพาะถูกไหมครับผมก็
ที่เหมาะกับโลกของเรา
ซึ่งคราวนี้หลายคนที่ผ่านมามันจะมีนวัตกรรมที่พูดถึงว่าการทำวิตามินที่มันเหมาะกับแต่ละคน
ใช่
แต่คราวนี้ก็จะเป็นการผลิตจุลินทรีย์ที่ดีที่เหมาะกับตัวผมเนี่ยเหรอ
สรุปได้ยอดเยี่ยม
แล้วทีนี้อาจารย์ต้องขยายความเดี๋ยวนี้มันไม่ใช่แค่มี pre มี pro มีโพสแต่ละอันมันคืออะไรยังไง
ทุกคนรู้จัก antibiotic ใช่ไหม
อ่าอ่าอ่า
antibiotic คือ anti
ครับผม
bio แปลว่าสิ่งมีชีวิตแต่ถ้า pro แปลว่าเราโปรโมท
อ่า
ให้สิ่งมีชีวิตเหล่านี้ดีขึ้นอันนี้คือโปรไบโอติก
อ่า ครับ
ตอนนี้คำว่า pre เนี่ยมันแปลว่าก่อน
อือหือ
ใช่ไหม prebiotic ก็แปลว่าก่อนที่คุณจะไปโปรโมทอะไรเยอะแยะเนี่ยคุณต้องมีอาหารก่อนคุณใส่เข้าไปไม่มีอาหารก็ตายหมดทำไปทำมาให้ก็ต้องพรีไบโอติกก็คือไฟเบอร์ต่างๆไฟเบอร์ตั้งแต่
อือหือ อือหือ อืม อ่า
primitive ที่สุดก็คือเรากินผักถั่วอะไรที่มันมีไฟเบอร์จุลินทรีย์บางตัวมันไม่กินอาหารบางอย่างเช่นคุณเอาใยผักบุ้งเข้าไปฉันไม่กินฉันต้องการถั่ว วอลนัทในอะไรอย่างนี้เป็นต้นต้อง
อ่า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 อา
specific ต่อเชื้อด้วยต่ออาหารที่มันกินด้วย
อ๋อ
อันนี้ก็เป็น research ที่เรากำลังทำ
อ๋อ ก็คือพูดง่ายๆคือจุลินทรีย์พอมันมีหลายประเภทมันเหมือนกับเราเลี้ยงปลา20สายพันธุ์
ที่จะ ถูกต้อง
แต่ละสายพันธุ์มันก็กินอาหารไม่เหมือนกันบางตัวกินอาหารเม็ดบางตัวอยากจะต้องกินปลาป่นบางแล้วแต่เพื่อจะให้เขาเจริญเติบโตได้ดีไอ้ปลาที่มันไม่ดีที่มันกินแบบนี้เราก็พยายามไม่ฟีดแบบนี้เขาจะได้ตายไปซะ
ถูกต้องครับ ครับ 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 ครับครับ ใช่ ครับ ครับ ถูกต้อง
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยอันนี้คือเป็นหลักของการอยากแบบมีชีวิตยืนยาวที่สุขภาพดีที่เดี๋ยวนี้เป็นเทรนด์ที่เขาพูดถึงว่า longevity
ใช่ครับใช่ใช่ใช่มันไม่ใช่
อือหือ
longevity อย่างมันเดี๋ยวนี้มันเรามีระยะเวลาที่จะอยู่บนโลกนี้เช่น100 ปีอย่างเงี้ยแต่ถ้า30
ครับ
ปีหลังเรานอนอยู่บนเตียงมันก็คงไม่ใช่ longevity ที่ดีเพราะในคำว่า
อ่าอ่า
health span เนี่ยมันสำคัญมาก
มีอายุยืนยาวแต่ต้องเป็นอายุยืนยาวที่ใช้ชีวิตได้แบบมีคุณภาพเที่ยวได้กินได้ไม่เบียดเบียนลูกหลาน
ตายตอนหนุ่มตอน ตายอย่างหนุ่มตอนอายุ120
เออชอบคำนี้
แต่ไม่ใช่เป็นนอน30 ปี
นอนถ้าจะอยู่120นอนตั้งแต่ 80ไปก็ไม่ไหวนะ
หรือต้องก่อนหน้านั้นต้องไปล้างไต15 ปีต้องไปบายพาสอะไรเยอะแยะเต็มไปหมด
โอ้ ซึ่งแน่นอนพอจุลินทรีย์ดีคราวนี้มันช่วยทั้งระบบของร่างกายหนึ่งอันที่คนไทยส่วนมากจะคุ้นเคยเวลาคุยกันก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของระบบขับถ่าย
ครับ
คนไทยจะต้องถ่ายทุกวันซึ่งอันนี้มันถูกไหมครับ
船要沉了，人要死了，得救。
到处走，
米軍捕虜は逃亡。殲滅すべく攻撃許可を求む。了解。逃がすな。我让你杀！
今天这海，王处定。
皆殺しにしろ！
中国漁民が魚雷の封鎖線を突破しました。
抓住鱼网！
给我活着！
I know you don't understand, but thank you.
大水我的。
About time!
และนั่นเป็นหนังน่าดูในสัปดาห์นี้นะครับ ย้ำว่าต้องดูในโรงภาพยนตร์เท่านั้นครับ
ถ้าเราเปิดตามลาแพทย์เนี่ยบอกว่าจริงๆถ่ายสองครั้งต่ออาทิตย์เขาก็ถือว่า normal แล้วนะหรืออาจจะถ่าย2ครั้งต่อวันก็ยังอยู่ในเกณฑ์ปกติมันอยู่ที่คน ตอนนี้ถ้าเรามี mindset ว่าฉันจะต้องถ่ายทุกวันในเวลา8โมงเช้าจะต้องออกมายาวประมาณนี้
อ๋อ อ่า
เอาละทุกมาละใช่ไหมคนไข้พวกนี้มาเยอะมากเลยผมเจอตลอดเวลาเลยแล้วผมไม่ได้บอกไงใช่ไหม
<laughs> เออจริงจริง อ่าอ่า อ่าฮะ
คุณต้องการเพิ่มอีกกี่นิ้ว <laughs> บอกหมอสิ
<laughs> คุณอยากจะเปลี่ยนจาก กล้วยไข่ไปเป็นกล้วยหอมหรือเปล่าอะไรเงี้ยเหรอ
อะไร อย่าซีเรียสมากถ้าคุณยังขับถ่ายได้แล้วชีวิตอยู่เป็นปกติใช่ไหมไม่มีปัญหาอะไรแต่ถ้าคุณบอกว่าท้องผูกแล้วมันถ่ายไม่พอแล้วตอนนี้น้ำหนักเริ่มลด
อ่าฮะ อ่าฮะ อือหือ
อาจจะมีเลือดออกมาในอุจจาระนิดหน่อยอย่างนี้ต้องมาตรวจแล้ว
เริ่ม อาจารย์หมอมีอะไรอยากจะฝากปิดท้ายที่อยากจะบอกกับโลกใบนี้และคนบนโลกใบนี้ในยุคนี้บ้าง 2025
ก็ผมเห็นว่ามนุษย์เราเนี่ยช่วงชีวิตเนี่ยตั้งแต่เกิดจนวันเสียชีวิตเนี่ยมันแบ่งเป็น 4 stage
ครับ
stage แรกเป็น stage ที่ดีที่สุดมีอิสรภาพไม่ต้องใช้ตังค์เกี่ยวกับรักษาคือตั้งแต่เราหนุ่มเนี่ยเราทำอะไรก็ได้ซิ่งมอเตอร์ไซค์ก็ได้ปีนเขา
อ่าอ่า
ไม่ต้องถามใครเลยพรุ่งนี้จะไปโตเกียวไปเลยใช่ไหม
อ่า อ่าฮะ
แล้วก็ไม่ต้องใช้ยาไม่ต้อง check up
ครับ
ทำได้ทุกอย่างอันนี้ freedom เต็มที่
อือหือ อือหือ
ไม่ต้องเสียเงินอันนี้เขาเรียกว่า stage หนึ่งอันนี้ stage หนึ่งจะเริ่มหมดเมื่อเรามีโรคเรื้อรังมาเช่นความดันเริ่มขึ้นเบาหวานเริ่มมาก็ยังโอเค
ครับ อือหือ
แต่เราต้องกินยาแล้ว
อือหือ
แต่บางคนอาจจะไม่ค่อยสะดวกเพราะว่าต้องล้างไตอย่างเงี้ย
อือหืออือหือ
จะไปไหนก็ลำบากแล้วเพราะว่ามันจะล้างที่ไหน
ครับ
เราเกินไปไหนเกิน3วันก็ไม่ได้นะ
อือหือ
อิสรภาพเริ่มหมด เราก็ทำอะไรต้องคิดละอันนี้เราอิสรภาพเป็นสิ่งที่มีค่าที่สุดในชีวิตสำหรับผมนะพอ
อือหือ ใช่ใช่อือหือ
stage ที่3โอ้โหนี่ ติดเตียงแล้ว
อือหือ
ไม่มีอิสรภาพเลยต้องมีคนดูแลตลอดแม้จะขับถ่ายแม้จะกินบางคนอาจจะต้องลงสายใส่เลยอันนี้
อือหือ
stage 3 แย่มาก
ครับ
stage 4คือตอนที่เรากำลังจะ bye bye จากโลกนี้ ตรงนี้ต้องพยายามสั้นที่สุดดีที่สุดที่ผมอยากจะให้ประชาชนประเทศไทยเนี่ยทุกคนเหมือนนะทุกคนทำอย่างนี้ก็คือ stage 1ไปเรื่อยๆจน stage 4ใช้เวลาสัก2วินาทียกตัวอย่างอย่างลุงผมนะลุงผมเนี่ยท่านเป็นคนโบราณนะอันนี้เป็นชีวิตจริงเลยเขาอยู่ไม่เคยไปหาหมอไม่เคย check up
อือหือ
ไปจนถึงอายุ95ก่อน95ก่อนที่เขาจะเสียชีวิตเนี่ยคืนนั้นเขาจะไปนั่งรถสำล้อกับแฟนสาวอายุ65 ไปเที่ยวแล้วก็กลับมา
ครับ
แล้วกลับมาปั๊บเส้นเลือดในสมองแตกแต่ตอนนั้น95แล้วนะป่งแล้วเขาก็ไม่รู้ตัวอีกเลยก็ dead เลย
อา
ใช้เวลา dead 1วินาที อีก 95 94กับอีกเท่าไหร่ไม่รู้
อา เป็นหนึ่ง
เป็น stage หนึ่งตลอด ที่บ้านผมมีคนใช้เป็นอาซิมคนหนึ่งมาอยู่กับเราตลอดชีวิต
อ๋อ ครับ
ทำงานทุกอย่างเลี้ยงผมจนโตอะไรเงี้ยแบกเสื้อผ้าซักผ้าด้วยมือแบกขึ้นไปด้วยถังเนี่ย2อันขึ้นไปบนชั้นบนไปตากผ้า
อะฮะ
ไม่เคยต้อง check up อยู่ตอน95บอกว่าไม่ค่อยอยากกินอาหารขอเข้าไปนอนในห้องแล้วก็เอาอาหารไปก็ไม่กิน
อะฮะ
แล้วก็ไปเลย
อ๋อ
อันนี้ใช้เวลา1วันกับ94กับอีกไม่รู้กี่ปีอยู่ใน stage หนึ่ง
อะฮะ
ขอให้เป็นอย่างนั้นครับผมต้องการให้เป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นเราต้องป้องกันไว้ก่อนไอ้ที่มาพูดวันนี้นี่มันก็เป็นส่วนหนึ่งของการป้องกันนะฮะ
อะฮะ อือฮึ
อาจจะต้องมีการออกกำลังกายการอะไรเงี้ยอีกเยอะแยะที่ต้องพูดนะฮะแต่อันนี้ก็เป็นส่วนใหญ่ เรื่องของไอ้ไมโครไบโอมเนี่ยสำคัญมากครับ
ครับผมนะครับถ้าเปรียบเทียบคำของอาจารย์หมอที่ชาวบ้านก็คุยกันก็คือคนเหล่านี้มีบุญเนอะนะครับก็คือเวลาปุ๊บปั๊บไปเลยซึ่งจริงๆเนี่ยอันนี้เป็นภาษาชาวบ้านหรือคนพูดเขาก็จะพูดกันแบบนี้แต่ว่า
ครับ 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 แต่อย่ารีบไปอย่ารีบไป
อ่า <laughs> เออชอบคำนี้นะครับอยู่ใช้ชีวิตตักตวงความสุขแบบคุณภาพชีวิตดีแบบยาวๆถ้าวันจะไปเดี๋ยวไปเองแต่ว่าให้เป็นช่วงเวลาห้วงวินาทีที่สั้นที่สุดเราจะได้ bye bye แบบอิ่มๆใช่ไหม
สุดยอด
<laughs> วันนี้ขอบพระคุณมากๆครับอาจารย์หมอครับขอบพระคุณครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ เรามีระยะเวลาอยู่บนโลกนี้เช่น100 ปีอย่างเงี้ยแต่ถ้า30 ปีหลังเรานอนอยู่บนเตียงมันก็คงไม่ใช่ลองชีวิตที่ดีคำว่า health span เนี่ยมันสำคัญมาก
และนี่คือเรื่องราว Earth Talk กับคนร่วมคุยของเรานะครับฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันได้นะครับอยากให้เชิญใครมาคุยกับเรื่องราวไหนน่าสนใจบอกเล่ากันมาใต้คอมเมนต์เลยนะครับ